ไปครับตรงนี้ วันนี้เราจะไป ที่ผาคอยเธอนะครับ เส้นทางนี้อยู่ เลี้ยวซ้ายก่อนที่จะขึ้นพระตำหนักนะครับ โอ้เส้นทางนี้ไม่เคยมาเลยครับเส้นทางนี้ เมื่อก่อนเป็นเด็กเคยมาทำไร่เส้นทางนี้อยู่นะครับ เมื่อประมาณ30 ปี 30 กว่าปีที่แล้วนะครับเส้นทางนี้ คิดถึงมาก ไม่เคยมาเลยเส้นทางนี้ กว่าจะได้มา ก็ปาไปจากโอ้โหนานมากครับ30 กว่าปีครับ ตอนนี้เขาก็เทถนนคอนกรีตนะครับ ไม่รู้ว่าไปถึงตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยมาครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันว่า เขาเทถนนคอนกรีตไปถึงตรงไหนนะครับ ระหว่างทางนี้จะมีน้ำ ไหลน้ำ เซาะน้ำไหลระหว่างทางเป็นระยะระยะนะครับตรงนี้ โอ้โหน้ำเยอะมาก น้ำอะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้โหคอนกรีตยาวเลยครับ ถนนคอนกรีตยาวเลย โอ้โหต้นไม้ใหญ่ ไม่เคยมาเลย จำไม่ได้แล้ว วันนี้นะครับเรามาที่นี่ เรามาล้ำลึกอดีตกันนะครับที่นี่โอ้โหคิดแล้วก็น้ำตาไหล เมื่อก่อนนะ ผมและพ่อครอบครัวนะครับ มาไล่เส้นนี้ประจำเลยมาทำไร่เส้นนี้ประจำเลย ทำไร่อะไรก็ไม่รู้อ่ะไร่ข้าวไร่ขิงไร่ข้าวโพดไร่อะไรก็ไม่รู้อ่ะมั่วซั่วไปหมด โอ้โหเส้นทางนี้ มาเรามาลุ้นกันว่า ถนนคอนกรีตเขาจะสร้างไปถึงตรงไหน ยาวไป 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 อ้าว เดี๋ยว ชึบ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน โอ้ย เมื่อยมือ